แผ่นดินไหวเขย่าแรงสองครั้ง ขนาด เจ็ดจุดหนึ่ง และ หกจุดเก้า เกิดสึนามิซัดเข้าฝั่งหลายลูก เร่งสำรวจและช่วยเหลือพยากรณ์อากาศ กลับมาพบกันอีกครั้งกับช่องวาตภัย อุทกภัย พยากรณ์อากาศ ทางเพจและ YouTube ฝนฟ้าพยากรณ์วุฒิพรลุงพิลาชัยทาง Facebook ประจำวันศุกร์ที่ เก้า สิงหาคมในช่วงเย็น คืนนี้แอดมินจะมาแจ้งเตือน พื้นที่ที่เสี่ยงจะมีฝนตกฟ้าคะนองเข้ามาในบางพื้นที่ ในวันนี้ในคืนนี้รวมถึงในอีก ยี่สิบสี่ ชั่วโมงข้างหน้า สิบ วันล่วงหน้า ฟ้าฝนเมืองไทยจะเป็นเช่นไรกันบ้าง รวมถึงภาพข่าวแผ่นดินไหวและการเกิดสึนามิที่บริเวณพื้นที่ประเทศญี่ปุ่น จะเป็นเช่นไรกันบ้าง รวมถึงในด้านของพื้นที่ภาพข่าว แผ่นดินไหวที่เกิดขึ้น จะเป็นเช่นไรกันบ้าง เดี๋ยวเราจะมารับชม รับฟังในด้านของข้อมูลข่าวของช่องกันนะครับ ก่อนอื่นแอดมินจะพาไปดูในด้านของพื้นที่แผ่นดินไหวที่เกิดขึ้นกันก่อนนะครับ แผ่นดินไหวเขย่าแรงสองครั้งซ้อน สึนามิซัดฝั่งหลายลูก ในพื้นที่ทางตอนใต้ของญี่ปุ่น มีรายงานคลื่นสึนามิซัดเข้าฝั่ง ทางการเร่งตรวจสอบความเสียหายเบื้องต้น เกิดเหตุแผ่นดินไหวสองครั้ง ความรุนแรง เจ็ดจุดหนึ่ง และ หกจุดเก้า เมื่อเวลา สิบหกนาฬิกาสี่สิบสองนาทีของเมื่อวานนี้ ตามเวลาท้องถิ่นของญี่ปุ่น โดยศูนย์กลางของแผ่นดินไหว อยู่บริเวณเกาะคิวชู ทางตอนใต้ อยู่ลึกลงไปใต้ดินราว ยี่สิบห้า กิโลเมตร โดยสื่อญี่ปุ่นมีการเปิดเผย ภาพเสาสัญญาณไฟจราจรสั่นไหวอยู่ราว สามสิบ วินาที จนถึง หนึ่ง นาที และยังมีภาพข้าวของภายในอาคารสูง ทั้งจาน ตกแตก และหนังสือร่วงลงจากชั้นวาง และมีรายงานคนได้รับบาดเจ็บ สาม คน แต่ยังไม่มีรายงานยืนยันตัวเลขผู้เสียชีวิต ส่วนเบื้องต้นหลังจากเกิดแผ่นดินไหวได้ไม่นานนัก ก็ได้เกิดคลื่นสึนามิสูง หนึ่ง เมตร ซัดเข้าชายฝั่งเกาะคิวชู และชิโกกุ รวมทั้งยังมีคลื่นสึนามิขนาดเล็กที่บริเวณจังหวัดชิบะด้วยนะครับ ทางการแจ้งเตือนให้เฝ้าระวังคลื่นสึนามิที่อันตราย พัดถล่มชายฝั่ง ซึ่งคาดว่าจะเกิดใกล้กับจุดศูนย์กลางแผ่นดินไหว ทางการญี่ปุ่นได้จัดเจ้าหน้าที่เข้าสำรวจความเสียหาย และช่วยเหลือผู้ได้รับผลกระทบแล้ว ขอบคุณที่มาจากอมรินทร์ทีวี นอกจากที่ญี่ปุ่นแล้วนะคะ เมื่อคืนนี้ก็ได้เกิดแผ่นดินไหวที่บริเวณพื้นที่ประเทศเวียดนาม ขนาด สี่จุดเก้า ทางตะวันออกเฉียงใต้ของอำเภอเมืองจังหวัดอุบลราชธานี ซึ่งห่างออกไป สามร้อยห้าสิบห้า กิโลเมตร ขอบคุณที่มาจากกรมอุตุนิยมวิทยา แต่โชคดีเหตุการณ์ดังกล่าว ไม่ได้เกิดความเสียหายต่อบริเวณพื้นที่จังหวัดอุบลราชธานีแต่อย่างใดนะครับ ต่อไปจะพาไปดูในด้านของการพยากรณ์อากาศของบริเวณพื้นที่ประเทศไทยกันนะครับ เก้าถึงสิบ สิงหาคม สองพั ห้าร้อยหกสิบเจ็ด ซึ่งแน่นอนนะครับว่าในช่วงนี้ปริมาณและการกระจายตัวของกลุ่มฝนลดลงในทุกภาค แต่ก็ใช่ว่าจะไม่มีฝนตกฟ้าคะนองเข้ามาเลยนะครับ ในด้านของกรมอุตุนิยมวิทยา แจ้งเตือนพื้นที่เสี่ยงภัยฝนตกหนักในวันนี้ เก้า สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด บริเวณจังหวัดจันทบุรี ตราด ภูเก็ต สุราษฎร์ธานี กระบี่ นครศรีธรรมราช ตรัง สตูล สงขลา ปัตตานี ยะลา และนราธิวาส ส่วนพื้นที่เสี่ยงภัยสูง สีแดง จากแอดมินเตือนภัยสภาพอากาศ แอดมินสนัน แจ้งเตือนพื้นที่จังหวัดอุทัยธานี ชัยนาท สิงห์บุรี ชลบุรี สระแก้ว ระยอง จันทบุรี ตราด สุราษฎร์ธานี ยะลา และนราธิวาส ส่วนแอดมินเตือนภัยสภาพอากาศ แอดมินธนาวัฒน์ แจ้งเตือนพื้นที่เสี่ยงภัยสูงสีแดง เฝ้าระวังฝนตกหนักมาก บริเวณจังหวัดบึงกาฬ สุราษฎร์ธานี นครศรีธรรมราช ตรัง พัทลุง สตูล และนราธิวาส เฝ้าระวังกันนะครับ ส่วนปัจจัยฝนในช่วงนี้ก็ตามที่แอดมินได้เกริ่นเอาไว้แล้วนะครับว่าในด้านของปริมาณและการกระจายตัวของกลุ่มฝนในช่วงนี้ ลดลงในทุกภาคนะครับ ลดลงก็ใช่ว่าจะไม่มีฝนตกฟ้าคะนองเข้ามาเลยนะครับ ก็ยังคงมีปัจจัยคือมรสุมตะวันตกเฉียงใต้ที่ปกคลุมทะเลอันดามัน ทะเลอ่าวไทยและประเทศไทยอ่อนกำลังลงชัดเจน แต่ก็มีหย่อมความกดอากาศต่ำบริเวณพื้นที่เวียดนามทางตอนบน แต่การส่งผลที่ทำให้ด้านของความชื้นพัดนำเข้าไปเลี้ยง ในด้านของหย่อมความกดอากาศต่ำก็มีความเฉื่อย มีความเอื่อย มีความน้อยนิดที่จะพัดนำกลุ่มฝนเข้าไป เพราะมรสุมไม่แรง ดังนั้นฝนบริเวณพื้นที่ประเทศไทยก็จะลดลง แต่ก็ยังคงมีฝนตกฟ้าคะนอง และมีฝนตกหนักเข้ามาในบางพื้นที่ ภาคตะวันออกนะครับ และมีแนวลมพัดสอบของลมฝ่ายตะวันออก และลมตะวันตกเฉียงใต้ พัดปกคลุมบริเวณพื้นที่ภาคใต้ทางตอนล่าง ดังนั้นนะครับ ฝนตกหนัก จึงเน้นไปที่บริเวณพื้นที่ภาคใต้เป็นส่วนใหญ่นะครับ ส่วนคลื่นลมไม่สูงมากนักสูง หนึ่งถึงสอง เมตร ส่วนบริเวณที่มีฝนก็จะสูงได้มากกว่า สอง เมตรนะครับ ภาคเหนือจะมีฝนฟ้าคะนองร้อยละสี่สิบ บริเวณจังหวัดเชียงใหม่ เชียงราย น่าน พะเยา ตาก กำแพงเพชร และเพชรบูรณ์ อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบสามถึงยี่สิบหก องศา และสูงสุด สามสิบสามถึงสามสิบห้า องศาจากลมตะวันตกเฉียงใต้ ความเร็ว ห้าถึงสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมง ภาคตะวันออกเฉียงเหนือฝนฟ้าคะนองร้อยละสี่สิบ ส่วนมากบริเวณจังหวัดหนองคาย บึงกาฬ สกลนคร นครพนม ชัยภูมิ นครราชสีมา บุรีรัมย์ และสุรินทร์ อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบสี่ถึงยี่สิบหก องศา และสูงสุด สามสิบสี่ถึงสามสิบหก องศาจากลมตะวันตกเฉียงใต้ ความเร็ว สิบถึงยี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ภาคกลาง ฝนฟ้าคะนองร้อยละสี่สิบส่วนมากนครสวรรค์ อุทัยธานี พระนครศรีอยุธยา ลพบุรี สระบุรี กาญจนบุรี และราชบุรี อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบสี่ถึงยี่สิบเจ็ด องศาและสูงสุด สามสิบสี่ถึงสามสิบห้า องศาจากลมตะวันตกเฉียงใต้ ความเร็ว สิบถึงยี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง กรุงเทพมหานครปริมณฑลฝนฟ้าคะนองร้อยละสี่สิบ อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบหกถึงยี่สิบแปด องศาและสูงสุด สามสิบสองถึงสามสิบห้า องศาจากลมตะวันตกเฉียงใต้ ความเร็ว สิบถึงยี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ภาคตะวันออกรวมทั้งชายฝั่ง ฝนฟ้าคะนองร้อยละหกสิบ ตกหนักบางแห่งบริเวณจันทบุรีและตราด อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบห้าถึงยี่สิบแปด องศาและสูงสุด สามสิบสองถึงสามสิบห้า องศาจากลมตะวันตกเฉียงใต้ ความเร็ว สิบห้าถึงสามสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลคลื่นสูง หนึ่ง เมตร บริเวณที่มีฝนคลื่นสูงมากกว่า สอง เมตร พยากรณ์อากาศภาคใต้ฝั่งตะวันออก ฝนฟ้าคะนองร้อยละหกสิบ ตกหนักบางแห่งบริเวณสุราษฎร์ธานี นครศรีธรรมราช สงขลา ปัตตานี ยะลา และนราธิวาส อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบสามถึงยี่สิบหก องศาและสูงสุด สามสิบสองถึงสามสิบห้า องศาจากลมตะวันตกเฉียงใต้ ความเร็ว สิบห้าถึงสามสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลคลื่นสูง หนึ่ง เมตร บริเวณที่มีฝนคลื่นสูงมากกว่า หนึ่ง เมตร ฝั่งตะวันตกฝนฟ้าคะนองร้อยละหกสิบ ฝนตกหนักบางแห่งบริเวณจังหวัดกระบี่ ตรังและสตูล อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบสามถึงยี่สิบหก องศาและสูงสุด สามสิบเอ็ดถึงสามสิบสี่ องศาตั้งแต่ระนองขึ้นมา ลมตะวันตกเฉียงใต้ ความเร็ว สิบห้าถึงสามสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลคลื่นสูง หนึ่งถึงสอง เมตร บริเวณที่มีฝนคลื่นสูงมากกว่า สอง เมตร และตั้งแต่พังงาลงไป ลมตะวันตกเฉียงใต้ ความเร็ว สิบห้าถึงสามสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลคลื่นสูง หนึ่ง เมตร บริเวณที่มีฝนคลื่นสูงมากกว่า หนึ่ง เมตร ขอให้ติดตามพยากรณ์อากาศ ประกาศคำเตือนอย่างใกล้ชิดนะครับ เดี๋ยวแอดมินจะพาไปเช็คพิกัดและปักหมุดพื้นที่ฝนในคืนนี้กันก่อนนะครับ จะเริ่มจากเวลาประมาณ สิบแปดนาฬิกา เก้า สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด สุราษฎร์ธานี สิบเอ็ดจุดเจ็ด มิลลิเมตร บ้านนาสาร สิบสามจุดหนึ่ง บ้านควนยูง สิบจุดสอง บ้านคีรีรอบ เก้าจุดหนึ่ง บ้านอินทนิน สิบห้าจุดเก้า บ้านในตูน สิบห้าจุดเก้า ท่าสาลา สิบสองจุดสอง พรหมโลก สิบสี่จุดหนึ่ง นครศรีธรรมราช สิบสอง ลานสกา แปดจุดสอง บ้านหนองหนอน แปดจุดหก ปากพนัง แปดจุดสี่ ยี่สิบเอ็ดนาฬิกามาเร็วเปลี่ยน กลุ่มฝนฟ้าคะนองในบริเวณพื้นที่ บ้านกำแพงเพชร สิบห้าจุดหนึ่ง บ้านคำภู เก้าจุดแปด บ้านชัยพร สิบสองจุดสาม บ้านทุ่งสว่าง สิบเอ็ด พรเจริญ แปดจุดสี่ บ้านโซพิสัย สิบจุดห้า บ้านดงมดแดง สิบเอ็ดจุดแปด บ้านนาโซ สิบสาม บ้านคำหมื่น สิบจุดแปด และหลังจากนั้นปริมาณและการกระจายตัวของกลุ่มฝนจะลดลงนะครับ หากมีข้อมูลเพิ่มเติมแอดมินจะรายงานให้ทราบ เป็นระยะระยะอย่างทันท่วงทีและต่อเนื่อง หากเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ อย่าลืมกดติดตาม อย่าลืมกดแชร์ข้อมูลข่าวสาร เพื่อให้รับทราบข้อมูลข่าวสารโดยทั่วกันนะครับ ขอบคุณและสวัสดีครับ
ขอให้ทุกท่านกดติดตาม และอย่าลืมกดสั่นกระดิ่งเลือกทั้งหมด กดไลค์ กด Subscribe กดแชร์ให้ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไป ขอบคุณครับ